ใครน่ะ
จริงๆเลยนะคะ
เฮ้ท่านร็อกซี่
ตกใจหมดเลยนะคะ
ขอโทษนะครับ ดูต่างออกไปจากทุกทีก็เลยไม่รู้นะครับ จะไปที่ปราสาทด้วยชุดนั้นเหรอครับ
ความแตกก็คงจะช่วยไม่ได้แล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้ว
ฮะ
คือว่าตอนนี้ฉันกำลังไปตรวจตราลับในเมืองค่ะ
ฮะเพราะงั้นก็เลยปลอมตัวเหรอ
ห้ามบอกคนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณฮาวรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็
คุณหนู ช่วยปฏิบัติตัวเยี่ยงเจ้าบ้านตระกูลฮาร์ดด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ
ขอโทษที่รั้งตัวไว้นะครับ ผมจะกลับไปทำงานแล้วล่ะครับ เฮ้ยเฮ้ยวะฮะ
เฟย์ เดี๋ยวก่อนค่ะฉันนึกเรื่องดีๆออกแล้วค่ะฉันขอมอบภารกิจให้เฟย์นะคะ
เฮ้
อยากให้มาร่วมออกตรวจตราและช่วยนำทางให้ฉันหน่อยนะคะ เฟย์เร็วเข้าสิ <laughs> เร็วเข้าทางนี้ทางนี้
ตอน การตรวจตราของล็อกซี่รอก่อนสิครับท่านล็อกซี่
นี่นี่นี่ถ้าเรียกว่าร็อกซี่ก็ความแตกหมดดิ
โอ้
หยุดเลยค่ะ
โห
ถ้าเรียกร็อกซี่ความแตกหมดสิคะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
หนวกหูนะ
คะ
เย่ เปล่าไม่มีอะไรแล้วครับ
นั่นสินะคะ ถ้าอย่างนั้นเรียกฉันว่าร็อกนะคะ ตัวฉันในวันนี้คือร็อกค่ะ
คงจะคิดว่าไม่ค่อยต่างใช่ปะ
บอกว่าหนวกหูไง
ขอโทษนะคะที่ทำให้หนวกหู
เอ๊ะเอ้ยไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าคุณพูดว่าหนวกหูนี่
ไม่หนวกหูเลยสักนิดครับ
งั้นลองออกไปทีค่ะ พอคิดว่าได้อยู่ด้วยกันกับเฟย์แล้วรู้สึกสนุกขึ้นมาเลยค่ะ
เออฮะเออครับ
วัยวาวุ่นจริงๆนะ
ก็บอกว่าหนวกหูไง
เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้
ฉันไม่อนุญาตให้ปฏิบัติไม่ดีต่อดาบแบบนั้นนะคะ
สมกับเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์มีสัมมาคารวะ
ขอโทษด้วยครับ
จะว่าไปเพิ่งเคยเห็นดาบของเฟย์ครั้งแรกเลยนะคะ
เฮ้ แย่แล้ว พวกมี skill ไม่ได้เรื่องแบบเราปกติไม่มีทางพกดาบแน่นอนจะโดนคิดว่าแปลกไหมเนี่ย แถมยัง
ถ้า skill ตะกละได้ลิ้มลองรสชาติของวิญญาณก็ไม่อาจเลิกได้อีกแล้ว ยิ่งกินเท่าไรยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นยิ่งกินเท่าไรยิ่งต้องการมากขึ้นเท่านั้น
ถ้าหากเลิกทำล่ะ
ไม่อดตาย ก็ต้องเสียตัวตนและจู่โจมไม่เลือกหน้า
เรื่องของ skill ตะกละ ไม่อยากรู้เลยจริงๆ เอ้ยขอโทษครับ
ขอดูดาบของเฟย์หน่อยนะคะ
อ๋อ
นี่มัน บำรุงหน่อยก็ดีนะคะ ไว้จะแนะนำร้านตีเหล็กของตระกูลฮาร์ดให้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เอาละไปกันเถอะ
ครับ โชคดีเลยนะในที่สุดก็จะได้รับการบำรุงแล้ว กรีดเป็นอะไรไปเหรอ
โอ้โหกำลังดื่มด่ำอยู่นะอย่ามาจุ้นดิ
ดื่มด่ำอะไร
กลิ่นของร็อกซี่นี่หอมจริงๆ
จริงๆเลยนายเนี่ยต้องโดนแบบนี้
เฮ้ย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 
เร็วเข้า
ครับ
ผมแป้งไหมจ๊ะทาโร่ออร่าสวยเหมือนแม่ค้าเลยจ้า
เอามา1 กิโล
ดูก่อนนะจ๊ะ
ผักสดๆทางนี้เลยจ้ะ
ซื้ออะไรดีนะจะใช้เงินยังไงให้หมดเนี่ยรวยมากกลุ้มใจ
ซื้อมะเขือม่วงไปแทะเล่นไหมล่ะ
เป็นองุ่นที่ดูดีมากเลยนะคะ
โอ้โหคุณหนูนี่ตาถึงมากเลยนะครับนี่เป็นองุ่นที่เพิ่งมาจากไร่ของตระกูลฮาร์ดเมื่อเช้านี้เลยนะครับ
แล้วสามารถชิมได้ไหมคะ
แบบนี้คงต้องยอมแหละครับ <laughs> นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
แน่นอนค่ะก็เป็นองุ่นจากตระกูลของเรานี่ค่ะ
ตระกูลของเราเหรอ
แย่แล้วต้องรู้แน่ว่าเป็นท่านล็อกซี่
บอกว่ามีญาติทำงานที่ตระกูลฮาร์ดสิ
แบบนั้นแหละ พอดีญาติของเธอทำงานในตระกูลฮาร์ดนะครับก็เลยเผลอพูดแบบนั้นไปนะครับ
อ๋อ แบบนั้นนั่นเองเหรอ
อันนี้เท่าไหร่ล่ะครับ
อันนั้นเหรอครับ
เฮ้ย
เก่งมากเลยนะเฟย์
ไม่หรอกครับ
ติดหนี้ค่าหนึ่งอย่างแล้วนะเฟด
รู้แล้วนะ เปล่าครับพูดคนเดียวนะครับ
เฟย์นี่แปลกคนจริง
ๆท่านอัศวินศักดิ์สิทธิ์มา
มาเลย
มาอีกแล้ว
ดิ
ตายแล้วใครอะ
มาทำไมก็ไม่รู้
มาถึงตลาดแบบนี้เลยเหรอ
มาทำอะไรเนี่ย
พอท่านเมสันจากไป แม้แต่คนที่ตำแหน่งไม่สูงก็ทำตัวกลางงั้นเหรอเนี่ย
จังหวะดีจริงๆเลยนะ
หนวกหู
ใครนะ
สวยแล้วไอ้หนุ่ม
คนนี้เองเหรอ
เลวร้ายที่สุดเลย
โอ้หลบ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 คนใหญ่คนโตเขาจะผ่านแกเอง
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เสียงเบาเกินไปแล้วนะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
บอกว่าเสียงเบาเกินไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ เขาขอโทษแล้วไงคะ
แกเป็นใครกันถึงได้ไม่รักชีวิตแล้วก็ขัดขืนอัศวินศักดิ์สิทธิ์แบบนี้กันละ อ๋อ เหมือนจะเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อนเลย
เอ๊ะนั่นท่านร็อกซี่ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย
ท่านร็อกซี่เองเหรอ
แย่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ความแตกแน่
ถ้าแกล้งแสดงจูจีทำว่าเป็นแฟนกันก็ไม่มีใครคิดว่าเป็นท่านร็อกซี่แล้วล่ะ
แกล้งเป็นแฟนงั้นเหรอ
เฟแบบนั้นแหละค่ะ อุตส่าห์ทำอาหารเช้าให้แล้วแท้ๆแต่ไม่ยอมกินถึงได้เป็นแบบนี้ไง
คือพอดีว่าเสียดายเกินกว่าที่จะกินนะครับ
พูดอะไรออกไปนะ
ขอโทษครับ
ถ้าไม่กินอยู่แบบนี้คราวหน้าไม่ทำให้แล้วนะคะ
เฮ้ กินแล้วครับถ้าอย่างนั้นช่วยทำให้กินอีก นะครับ
เริ่มดูอึดอัดแล้วสิ
<coughs> คราวหน้าจะทำให้เขากินจนอิ่มต้องขออภัยที่เสียมารยาทด้วยนะคะนี่ไปกันเถอะ
นั่นน่ะไม่ใช่ท่านร็อกซี่หรอกท่านอัศวินศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ทำอาหารกันหรอกนะ หมดเรื่องก็แยกย้ายไม่มีอะไรให้ส่อง
บ้านใครบ้านมัน
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วสินะคะ เพิ่งเคยกอดแขนผู้ชายไว้เป็นครั้งแรกเลย
โอ้
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
เย้ยผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วค่ะฉันชินแล้วนะคะ
เฮ้
เอาละไปกันเถอะค่ะ Let's go ค่ะ
ไววาวุ่นอีกแล้วนะ
เฮ้ยการนำทางของท่านร็อกซี่สำหรับเรามันคงจะยากเกินไปสินะ
แล้วจะหมดแล้วอีกนิดเดียวเหมาไป เหมาไปเลย
เดินมาตรงนี้เพราะมีอะไรที่ถูกใจเหรอครับ อัญมณี
ค่ะ ยังไงฉันก็เป็นผู้หญิงนี่คะ อย่างน้อยก็ต้องสนใจบ้างเลยค่ะ อันนี้เป็นอัญมณีเหมือนกันเหรอคะ
นั่นเป็นแร่ดิบนะ แต่ถ้าไม่ผ่าครึ่งแล้วก็ไม่มีวันรู้ว่าจะมีอัญมณีหรือเปล่า
แร่ดิบเหรอ
ก้อนหนึ่ง10 เหรียญทองแดงสนใจวัดดวงหน่อยไหมล่ะ
แค่ใช้ตรวจสอบก็รู้ได้ในทันทีแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ระวังตัวด้วยล่ะพวกมี skill ตรวจสอบนะพวกพ่อค้าไม่ชอบหรอก
สวยจัง
พอเห็นแบบนี้แล้วไม่เหมือนกับเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์แต่เหมือนกับเป็นเด็กผู้หญิงทั่วไปเลย
ถ้าจะซื้อเป็นของขวัญให้กับแฟนเดี๋ยวลดให้นะ1 ก้อน 1 เหรียญเงินเอา
เอ้ยแฟนเหรอครับ เออ
ไวว้าวุ่นพุ่งพล่าน
ขอบคุณสำหรับให้ดูของดีๆนะคะ
เออไม่ซื้อเหรอ
มันไม่จำเป็นสำหรับฉันนะคะ
อ้าว เฮ้ยจะอ้าว
เอา ไม่ซื้อเหรอครับ
ค่ะ ว่าแต่ว่าเฟย์มีคนรู้จักเป็นทหารบ้างไหมคะ
ถ้าทหารเนี่ยก็มีคุณโอลิเวอร์กับคุณมิโนว่าไงครับ
ฉันมีเรื่องอยากจะถามเกี่ยวกับทหารรุ่นปัจจุบันค่ะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
นี่ได้ยินเรื่องที่พวกกอบลินตายกันจำนวนมากหรือยัง
อ๋อ ข่าวลือที่บอกว่าเป็นฝีมือของ monster ที่หลงถิ่นมาสินะ
กลายเป็นแบบนั้นไปเหรอเนี่ย โอ้
แล้วเรื่องมีทหารทิ้งหูกอบลินไว้ให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าล่ะเคยได้ยินไหม
พวกซิสเตอร์กำลังหาตัวเพื่อขอบคุณใช่ไหมล่ะ
ขอโทษนะคะ
โอ้
ฉันขอฟังรายละเอียดเรื่องนั้นหน่อยค่ะ
ฮะ
พวกคุณพอจะรู้เรื่อง monster ที่หลงถิ่นอีกไหมคะ
ถ้าอยากรู้ล่ะก็ไปถามทหารเอาเองเถอะ
เฟ ช่วยพาฉันไปในที่ซึ่งทหารพวกนั้นอยู่หน่อยค่ะ
อ๋อคือว่า หรือว่าที่ออกตรวจตราก็เพื่อตรวจสอบเรื่องนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะนี่เป็นการตรวจสอบ monster ที่หลงถิ่นที่ปรากฏตัวแถวๆเมืองค่ะ
monster ที่หลงถิ่นนี่ หมายถึงเรางั้นเหรอ
แบบนี้ชักสนุกแล้วสิ
ยินดีต้อนรับครับ อ๋อ นั่งตรงนั้นไม่ได้ครับมันเป็นที่ของขาประจำที่ตายไป เฟด นี่ยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย
ยังมีชีวิตอยู่ครับ ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
แน่นอน
มาสเตอร์นี่คุณร็อกครับคือว่าเธอเป็นรุ่นพี่ของที่ทำงานใหม่นะครับ
ร็อกค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
ยังไงก็ฝากดูแลเฟดด้วยนะครับ ไม่เห็นหน้ากันสนานแหมพอกลับมาก็พาแฟนมาถึงนี่เลยอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นะครับ แฟนอะไรกัน เกิดถ้าร็อกซี่ไม่ชอบใจขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเนี่ย
อาจจะโดนประหารข้อหาหมิ่นเบื้องสูงก็ได้นะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มีทหารที่คุม status ไม่อยู่แล้วเผลอทำลายแก้วอยู่บ้างนะครับ
ไม่หรอกมัวแต่สนใจเรื่องของเจ้ามากเกินไปมากกว่า ดีใจซะนี่เป็นหลักฐานว่า status เพิ่มขึ้นแล้ว
อันนั้นใกล้พังแต่แรกแล้วละ
<laughs> นั่นสินะครับ
ถ้าเป็นทหารที่ทำเงินจำนวนมากจากศพของกอบลินแล้วก็รู้จักครับเห็นว่าพอออกไปล่ากอบลินแล้วเจอศพที่ยังเหลือหูสองข้างก็เลยทำการชำแหละครับ
ถ้าเป็นทหารน่าจะเอาไปแลกเงินแล้วนะคะ ถ้าหากไม่ใช่ แสดงว่าอาจจะเป็นฝีมือของ monster ที่หลงถิ่นมาจริง ๆ ก็ได้นะคะ
ถ้าเป็นแบบนั้นการค้าคงจะดีขึ้นแหละครับ
เอ๊ะทำไมล่ะครับ
ไม่ว่าจะไปซื้อของหรือว่ามาขายของจากเมืองหลวง ถ้าไม่ผ่านทุ่งราบกอบลินก็เดินทางไม่ได้ แต่ถ้ามี monster ที่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรโผล่ออกมาก็ไม่มีใครอยากจะผ่านไปหรอก ทุกคนกลัวตายกันทั้งนั้นน่ะ
งั้นเหรอ เป็นเพราะเรา
ไง
ตาแก่อาโด
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ เฟดเองครับ
ออกมาแล้วเหรอ
ลิชเหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงว่าตัวจริงของ monster คือลิสเนอร์
ถ้างั้นคงรับมือได้ยากเลยนะคะ
เพราะงั้นเลยได้ยินมาอีกว่า อีกไม่นานท่านอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะออกไปรับมือเองแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่ ได้ยินมาจากเพื่อนฐาน เพราะงั้นไม่ผิดแน่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องสู้กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ status ของเจ้าตอนนี้สู้ไม่ไหวหรอกนะ
ไม่ใช่แค่นั้นหรอก
เฮ้ยทำไมถึงได้สนใจเรื่อง monster หลงถิ่นขนาดนั้นล่ะฮะ
แบบว่า เรื่องนั้นมัน
ถ้าหากท่านร็อกซี่ออกมาปฏิบัติการ แล้วเจอเราเข้าแล้วก็
ยินดีต้อนรับครับ
พวกทหารที่ออกเดินทางงั้นเหรอ
ขออาหารกับเหล้าเอามาเท่าจำนวนคน
รับทราบครับ
แล้วก็นะ น้องสาวตรงนั้น
หมายถึงฉันเหรอคะ
ใช่
มาสนุกกับพวกเราไปนั่งตรงนั้นกันดีกว่าไหมน้อง
หยุดนะ
โอ้ยอ๋อ
เฮ้ยแกทำอะไรของแกน่ะ
อย่านะ คนที่ทำแบบนี้ได้ มีแค่ท่านอัศวินศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแหละ
โอ้อัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ท่านร็อกซี่
แม่กะแล้ว
ขอโทษที่หลอกนะคะ
ร็อกซี่
ตระกูลฮาร์ด
หนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ที่ให้การสนับสนุนราชอาณาจักรร็อกซี่ฮาร์ดคนนั้น
ขออภัยในความเสียมารยาทครับได้โปรดอภัยให้ด้วยเถอะครับ
โปรดไว้ชีวิตด้วยเถอะครับ
ถ้าต้องการเงินผมไม่ให้เท่านี้ครับ
เก็บไปเถอะค่ะ
เอ๊ะ
การที่ตัวตนซึ่งควรจะปกป้องผู้คน กลายเป็นสิ่งที่หวาดกลัวของผู้คน แบบนี้ฉันเศร้ามากเลยนะคะ และก็ละอายด้วยค่ะ แต่เดิมนั้น อัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อปกป้องผู้คน โลกที่จะหัวเราะไปพร้อมกับผู้คน นั่นคือความปรารถนาของท่านพ่อ และเป็นความปรารถนาของฉันด้วยค่ะ
เหมือนท่านเมสันเปียบเลย
จนกว่าที่ความปรารถนานั้นจะเป็นจริง เราเองก็จะติดตามท่านร็อกซี่ไป
โดน
ใช่แล้วตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ้ใช่เลยฟินฟิน
เท่านี้ก็น่าโอเคแล้วล่ะ
สุดยอดมาก โอ้โหสดชื่นสุดๆไปเลย
ขอบคุณมากเลยครับเพราะท่านการบำรุงก็เลยไปได้ด้วยดี
คนที่ต้องขอบคุณคือฉันต่างหากค่ะเพราะเฟเลยทำให้รู้เรื่องของ monster หลงถิ่นแล้วค่ะ
จะว่าไปทำไมท่านล็อกซี่ถึงไม่รู้เรื่องการลงพื้นที่ปราบปรามเหรอครับ
ตระกูลเบริกกุมข้อมูลเอาไว้ และไม่ยอมบอกกันค่ะ
เจ้าพวกนั้น
อย่าเอามือสกปรกมาจับนะ
เจ็บนะเสียงนั่นมัน
ฮาโดนะครับ
เจ็บเจ็บนะทำอะไรอยู่คะ ฮาโดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
แกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้กำลังช่วยคุ้มกันเด็กหลงทางอยู่นะ
แม้แต่เมมิวก็อยู่ด้วย แบบนี้มันคุ้มกันตรงไหนกันคะเฟ
โอ้ยแก
ดูแข็งแรงดีนี่เฟส
ต่อไปเดี๋ยวฉันรับหน้าที่ต่อเองค่ะว่าแต่ราฟา ทำไมถึงไม่บอกเรื่องการปราบปราม monster หลงถิ่นกันคะ
ท่านพ่อเพิ่งเสียไปคงจะลำบากอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับถ้างั้นขอตัวนะครับ
ขยะก็ทำตัวให้สมกับเป็นขยะหน่อย มองแบบนั้นทำไมฮะ
พอได้แล้วฮาโดไปได้แล้ว
เกลียดอัศวินศักดิ์สิทธิ์แย่จริง
ๆขอโทษนะคะ
ทำไมพี่สาวถึงขอโทษล่ะ
อ๋อแต่งตัวแบบนี้คงจะดูไม่ออกสินะ
หลงทางเหรอ
หลงทางกับแม่
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ชายกับพี่สาวช่วยตามหาให้แล้วกัน
รีบซื้อนะจ๊ะนาทีทองแล้วจ้า
ได้เดี๋ยวเหมาหมดเลยจ้ะ
ถ้าไม่ซื้อจะเก็บไว้ใช้เองแล้วจ้ะ
ตามสบาย
เราเองก็เคยหลงทางเหมือนกันสินะ
โล่งมากเลย
ตั้งแต่พ่อเสียไป และออกมาจากเมืองหลวง นี่ก็ผ่านมา5 ปีแล้วเหรอ อัศวินศักดิ์สิทธิ์คนนั้นที่ใจดีกับเราในตอนนั้นตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ คงจะหาต่อไปลำบากแล้วล่ะ
แม่
นี่อย่าร้องไห้สิวันนี้มานอนที่บ้านของพี่นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหากันใหม่
เลโอ เลโอ แม่
ดีจังเลยนะครับที่หาเจอจนได้โอ้
มีอะไรเหรอคะ
เอ้ยเปล่าไม่มีอะไรครับ คือว่าถ้าเราไม่รีบกลับไปจะโดนดุเอาได้นะครับ
เฟ
ครับ
ตอนที่โดนดุต้องอยู่ด้วยกันนะคะ
เข้าใจแล้วครับ จะอยู่ด้วยครับ
ดีมาก ถ้างั้นกลับกันเถอะค่ะ กลับบ้านของพวกเรา
บ้านของพวกเรา ครับ ท่านล็อกซี่ วันแบบนี้จะมีอีกต่อไปกี่วันนะ แต่ว่า
อะไรนะ วิธีล่า monster โดยที่ไม่ให้ร็อกซี่รู้ตัวงั้นเหรอ
อ๋อทำไงดี
มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งอะนะ
อุปกรณ์เวทมนต์ป้องกันการระบุตัวตน
เป็นหน้ากากที่ทำให้คนเห็นเฟดกับข้าเป็นคนอื่นนะ
เหมาะกับฉันเลย ดีละ โอ้
อันนี้คือให้ฉันเหรอคะ
เป็นการตอบแทนที่จ้างผมทำงานนะครับ
เอ๊ะ
เพราะท่านล็อกซี่ก็เลยได้งานใหม่ แถมยังได้อาหารอุ่นๆเอาไว้กินด้วย และยังได้พบเจอกับพวกพ้องที่เหมือนกับครอบครัวด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เฟ เข้าใจแล้วค่ะ ขอรับไว้นะคะ
อ๋อจริงๆ น่าจะซื้ออัญมณีที่ท่านล็อกซี่ดูเอาไว้นะครับ
ไม่แล้วค่ะ ดีใจมากแล้วค่ะ
อื้อหือ แรงเยอะชะมัดเลย
เฟ ถูกอันด้วยค่ะ
โกงนะเฟด
หนวกหูนะ
สวยจัง จะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
โล่งอกไปทีที่ถูกใจนะครับ
อยากได้อะไรตอบแทนดีคะ
หืม
เฟชอบกินเนื้อ งั้นเอาเป็นเนื้อสำหรับ1 ปีไหมคะ หรือเป็นหินลับมีดสำหรับดูแลดาบดีคะ
หินลับมีดก็ดีนะ
ไม่ต้องตอบแทนกันหรอกครับ
ฮะ
ไม่ได้หรอกนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกครับ
งั้นเอาหินลับมีด เจ้าบ้าพูดอะไรออกมาน่ะเอาหินลับมีดมาแล้วดูแลข้าด้วย
เงียบไปเถอะน่า
ถ้างั้นจะขอเริ่มการพูดคุยเกี่ยวกับการเดินทางสู่กาเรีย